เฉลยสงสัยนักร้องหนุ่มคนนี้เป็นอะไรกับพิธาหลังไปเชียร์วอลเลย์ด้วยกัน ถือเป็นอีกซีนที่ฮือฮาหนักมากกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 เกมระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี เหตุแมตช์นี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมไปถึง ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าเข้ามาร่วมเชียร์นักตบสาวทีมชาติไทย ประชิดติดขอบสนาม ไม่หมดแค่นี้ยังมีศิลปินหนุ่ม เอกซีซั่นไฟร่วมก๊วนเชียร์อยู่เคียงข้างกัน จนชาวเน็ตบางคนสงสัยว่าไปเจอกันได้ยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่ม เอกได้ออกมาเฉลยว่า เอาจริงๆวันนี้คือตั้งใจไปเชียร์ทีมไทยในศึก VNL ในฐานะที่เราเป็นคนดูแลเพลงประจำการแข่งขัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้เด้ ชิกกะบูม แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือการได้เจอเพื่อนสองคนที่ประสบความสำเร็จในทางของตัวเอง คนหนึ่งคือเพื่อนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่ได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และเป็นว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศโคตรจะภูมิใจเลย และอีกคนคือเพื่อนสนิทสมัยเรียนนิติศาสตร์ ธรรมศาสตร์บอกเลยว่าถ้าไม่ได้เพื่อนคนนี้ คงไม่มีทางได้เกียรตินิยมแน่นอน เพราะเขาเป็นคนติวก่อนสอบให้ตลอด ไม่รู้ว่าความบังเอิญหรืออะไร ที่ให้เรามาเจอกันอีก ผ่านมา 20 กว่าปีละแต่พอเจอกันบทสนทนายังคงเหมือนเด็กในสมัยนั้นที่คุยกัน แม้ว่าแต่ละคนจะอยู่จุดที่สูงที่สุดเพียงไหน แต่มิตรภาพก็ย้อนวัยเราได้เสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม VNL 2023 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม VNL Thailand @โซมาเดซาว